ในปัจจุบันประเทศไทยมียุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เป็นกรอบทิศทางในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มุ่งหวังเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีเป้าหมายหลักคือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข เศรษฐกิจพัฒนาอย่างยั่งยืน สังคมเป็นธรรม ฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน ยุทธศาสตร์ชาติถือเป็นแผนระดับที่ 1 ของประเทศ โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2561 ประกอบด้วย 6 ยุทธศาสตร์ ที่มุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมียุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง เป็นหนึ่งใน 6 ยุทธศาสตร์นั้น การจะนำประเทศไทยมุ่งสู่จุดหมายปลายทางในภาพรวมอย่างเป็นรูปธรรมในระยะ 20 ปี ตามที่ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงได้กำหนดเอาไว้ คือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข จำเป็นต้องอาศัยแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นความมั่นคง พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เพื่อเป็นกรอบแนวทางการดำเนินการหลักที่ประกอบไปด้วยแผนย่อย แนวทางการพัฒนา เป้าหมาย และตัวชี้วัด ในห้วงระยะเวลา 5 ปี 10 ปี 15 ปี และ 20 ปี โดยในช่วง 5 ปีแรก พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ได้มุ่งดำเนินการปรับสภาพแวดล้อม พร้อมแก้ไขปัญหา แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคง ซึ่งเป็นแผนระดับที่ 2 ประกอบด้วย แผนย่อยจำนวน 5 แผน คือ การรักษาความสงบภายในประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง อาทิ ยาเสพติด การก่อการร้าย ความมั่นคงทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ ผู้หลบหนีเข้าเมือง อาชญากรรมข้ามชาติ การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ พื้นที่ชายแดนและทางทะเล และปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การพัฒนาศักยภาพของประเทศให้พร้อมเผชิญภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ การบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอาเซียนและนานาชาติ และการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม อย่างไรก็ตาม ในปี 2563 ที่ผ่านมา ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบด้านความมั่นคง และการพัฒนาต่อประเทศต่างๆทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย จึงได้มีการเสนอแผนแม่บทเฉพาะกิจ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ อันเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด-19 พุทธศักราช 2564 ถึง 2565 ซึ่งถือเป็นการเติมเต็มยุทธศาสตร์ชาติให้มีความสมบูรณ์ สามารถรับมือกับปัญหาความมั่นคงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนแผนระดับที่ 2 อีกแผนหนึ่งได้แก่ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ถึง 2565 เป็นแผนหลักของชาติที่เทียบเท่ากับแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นความมั่นคง ซึ่งถือเป็นกรอบทิศทางการดำเนินการป้องกัน แจ้งเตือน แก้ไข หรือระงับยับยั้งภัยคุกคาม เพื่อรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ประกอบด้วย 16 นโยบาย และ 19 แผน เพื่อเป็นประโยชน์ในการธำรงไว้ซึ่งความมั่นคงแห่งชาติ สถานการณ์โลกรวมถึงสถานการณ์ความมั่นคงในปัจจุบัน ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มีความเชื่อมโยงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เกิดภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่เกิดจากตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐ ซึ่งสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงจึงเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญ ที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของปัจจัยมิติอื่น ๆ ของประเทศ อาทิ เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี เนื่องจากการดำเนินงานในทุกด้านมีความเชื่อมโยง สอดคล้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในฐานะหน่วยงานระดับนโยบายด้านความมั่นคง สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือ สมช เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นความมั่นคงในภาพรวม และนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ โดยได้กำหนดแนวทาง การขับเคลื่อนแผนแม่บทประเด็นความมั่นคง และนโยบายและแผนระดับชาติไปในคราวเดียวกัน ผ่านกลไกขับเคลื่อน อีกทั้งมีการจัดทำแผนระดับที่ 3 รองรับแผนแม่บท ประเด็นความมั่นคง และนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ และการจัดทำโครงการสำคัญ เนื่องจากยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทประเด็นความมั่นคง และนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ ต้องมีเนื้อหาสาระที่สอดคล้องกัน และดำเนินการขับเคลื่อนในห้วงเวลาเดียวกัน ขณะนี้แผนความมั่นคง เฉพาะเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบของสมช ประกอบด้วย 15 แผน อาทิ แผนความมั่นคงแห่งชาติทางทะเล แผนบริหารจัดการชายแดนด้านความมั่นคง แผนปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง แผนส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมในประเทศไทย แผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ ยุทธศาสตร์การต่อต้านการก่อการร้าย ยุทธศาสตร์การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สมช.จึงได้จัดตั้งกลไกการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง 2 ระดับภายใต้คำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติ คือ กลไกระดับนโยบาย คือคณะกรรมการบูรณาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง โดยมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และกลไกระดับอำนวยการขับเคลื่อน คือคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคง และนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ 5 คณะย่อย สอดคล้องกับแผนย่อยของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงจำนวน 5 แผนย่อย ประกอบด้วย 1. การรักษาความสงบภายในประเทศ มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นเจ้าภาพ 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นเจ้าภาพ อาทิ ยาเสพติด การก่อการร้าย ความมั่นคงทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ ผู้หลบหนีเข้าเมือง อาชญากรรมข้ามชาติ การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ พื้นที่ชายแดนและทางทะเล และปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นเจ้าภาพ 3. การพัฒนาศักยภาพของประเทศ ให้พร้อมเผชิญภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ มีกระทรวงกลาโหมเป็นเจ้าภาพ 4. การบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอาเซียนและนานาชาติ มีกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพ และ 5. การพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม มีสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นเจ้าภาพ ทั้งนี้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ผ่านกลไกดังกล่าว จะกำกับทิศทางการขับเคลื่อน และติดตามการดำเนินงานด้านความมั่นคงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้บรรลุเป้าหมาย และตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในแผนระดับ 1 และ 2 ได้อย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งจะช่วยให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง เป็นไปอย่างสอดคล้อง และเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับยุทธศาสตร์ชาติด้านอื่น ๆ อีกด้วย การเสริมสร้างความมั่นคงของชาติเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติ ไม่สามารถกระทำได้ด้วยการดำเนินงานของหน่วยงานเดียว แต่จะกระทำได้โดยการดำเนินงานแบบบูรณาการของทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการมุ่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจนนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมให้เราสามารถเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ และธำรงรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์แห่งชาติต่อไป เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน อย่างแท้จริง